นี่คือเรื่องปัญญา ต้องมีทั้งสติมีทั้งสมาธิมีทั้งปัญญา ถึงจะปล่อยวางได้ ถึงจะไม่ทุกข์กับสิ่งต่างๆถ้ามีสมาธิอย่างเดียวมันยังหลงอยู่ ถ้ามีปัญญาไม่มีสมาธิมันรู้แต่มันปล่อยไม่ได้ ตอนนี้เรารู้แล้วฟังแล้วว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราของเรา แต่ยังปล่อยไม่ได้ เพราะเราไม่มีสมาธิมันไม่มีกำลังปล่อย ตัวที่จะปล่อยก็คือสมาธิ เวลานั่งสมาธิจิตสงบมันปล่อยร่างกายชั่วคราวเลย ตอนนี้เราไม่ปล่อยมันติดกัน เวลานั่งสมาธินี้แยกกัน ใจแยกออกจากร่างกายใจปล่อยร่างกาย แล้วเราต้องหัดปล่อยร่างกายด้วยสมาธิ พอปล่อยได้แล้วออกมาเวลามันมารวมกันก็ใช้ปัญญาคอยเตือนใจ ว่าเดี๋ยวมันต้องแยกกันนะมันจะอยู่มันไม่ได้เป็นตัวเดียวกัน ถึงเวลาแยกต้องปล่อยให้มันแยก นี่ก็เรื่องของธรรมะ ที่เรา มาศึกษามาฟังกัน ถ้ามีใครอยากจะถามอะไรอีกก็ถามได้ ถ้าไม่มีจะให้พรก่อน เผื่อคนที่ ว่ามา
สำหรับคนที่ไม่เคยฝึกอะค่ะหลวงพ่อ
ก็ต้องหัดนะสิเหมือนคน
จากการเริ่มต้นนะคะเร
เริ่มด้วยสติไงฝึกสติไปก่อนลืมตาขึ้นมาก็ท่องพุทโธพุทโธไป
ิ่มยังไง
ทำอะไรทั้งวันก็อยู่กับพุทโธไป อาบน้ำก็พุทโธไปล้างหน้าก็พุทโธแต่งเนื้อแต่งตัวก็พุทโธ อย่าปล่อยให้ใจไปคิดเรื่อยเปื่อยคิดเรื่องไร้สาระต่างๆถ้าจะคิดเรื่องงานเรื่องการก็หยุดพุทโธได้ชั่วคราว ถ้ามีความจำเป็นจะต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องงานการก็หยุดได้ พอไม่ต้องคิดเรื่องงานการเรื่องจำเป็นที่จะต้องคิดก็ใช้พุทโธพุทโธ ไปอย่าปล่อยให้มันคิด เพราะคิดแล้วมันจะไปคิดไปทางกิเลสคิดไปในทางความอยาก แล้วทำให้เกิดอารมณ์ต่างๆขึ้นมา ถ้าคิดอยู่กับพุทโธแล้วมันจะไม่มีอารมณ์มันจะว่างจะเย็นจะสบาย แล้วเวลานั่งสมาธิมันก็จะนิ่งจะสงบได้ ตอนต้นต้องฝึกสติก่อน พอมีสติแล้วก็ต้องหาเวลานั่ง หลับตา ปิดตาแล้วก็พุทโธไปพุทโธไป หรือดูลมหายใจเข้าออกไปก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือเอาทั้งสองอย่างปนกันก็ได้ บางคนชอบพุทโธอย่างเดียวก็ท่องพุทโธไปบางคนชอบดูลมอย่างเดียวก็ดูลมไปหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ บางคนชอบเอามาปนกัน หายใจเข้าว่าพุทหายใจออกว่าโธ อันนี้ก็ได้มีหลายวิธีวิธีนั่งสมาธิ เพื่อให้ใจสงบ ถ้าทำได้ใจสงบแล้วจะมีความสุขมาก จะทำให้เรานี้ไม่หิวไม่อยากได้อะไร แต่มันเป็นความสุขชั่วคราว พอออกจากสมาธิมา ความอยากก็จะโผล่ขึ้นมาใหม่ เราก็ต้องใช้ปัญญาคอยตัดมัน ถอนว่าสิ่งที่เราอยากนี้มันไม่ได้ให้ความสุขหรอกมันให้ความทุกข์มากกว่า เพราะสิ่งที่เราได้มาแล้วไม่ช้าก็เร็วก็ต้องเสียมันไป เวลาเสียมันก็ต้องเสียใจ งั้นอย่าไปเอามันดีกว่า อยู่กับความสงบอยู่กับความว่างดีกว่า กลับมานั่งสมาธิดีกว่า เวลาอยากจะไปกินกาแฟก็กลับมานั่งสมาธิแทน เวลาอยากจะไปกินขนมนมเนยก็นั่งสมาธิแทน เวลาอยากจะดูละครดูอะไรก็มานั่งสมาธิแทน ทำอย่างนี้ไปต่อไปเราจะไม่ต้องดูไม่ดูละครไม่ต้องกินขนมไม่ต้องดื่มกาแฟ สบายกว่า คนติดขนมติดกาแฟนี้ต้องคอยหาอยู่เรื่อยๆคนที่ไม่ติดนี่เขาไม่เดือดร้อนมีไม่มีเขาก็ไม่เดือดร้อน นี่คือวิธี เริ่มต้นที่พุทโธเจริญสติก่อนสร้างสติ การท่องพุทโธนี้จะทำให้ใจเราไม่สามารถลอยไปตามกับความคิดได้ ปกติเราตื่นขึ้นมาเราเริ่มคิดไปเรื่อยๆวันนี้ไปหาคนนู้นไปหาคนนี้อยากได้สิ่งนั้นอยากได้สิ่งนี้อยากไปทำนู่นอยากไปทำนี่เนี่ย เราหยุดมันดีกว่า ใช้พุทโธพุทโธแล้วมันก็จะหยุดคิดมันก็จะไม่ไปคิดถึงอดีตไม่คิดถึงอนาคต มันจะอยู่ปัจจุบัน อยู่กับการเคลื่อนไหวการกระทำของร่างกาย เราก็เฝ้าดูการกระทำของร่างกายไปควบคู่กับพุทโธไป อาบน้ำก็พุทโธแปรงฟันก็พุทโธ ล้างหน้าก็พุทโธหวีผมก็พุทโธ แต่งเนื้อแต่งตัวก็พุทโธรับประทานอาหารก็พุทโธเดินทางไปทำงานก็พุทโธไป เวลาทำงานก็หยุดพุทโธใช้ความคิดไปกับการทำงาน พอไม่ต้องใช้ความคิดกับการก็กลับมาพุทโธต่อหรือถ้ามันไม่คิดอะไรมันเฉยๆก็ไม่ต้องพุทโธก็ได้ ถ้ามันหยุดคิดแต่ถ้ามันเริ่มคิดฝันอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากจะไปเที่ยวที่นั่นอยากไปเที่ยวที่นี่ก็พุทโธหยุดมันซะ อยากจะกินนู่นกินนี่อยากจะดื่มนู่นดื่มนี่ถ้ายังไม่ถึงเวลากินไม่ถึงเวลาดื่มก็อย่าให้มันกินอย่าให้มันดื่ม เราต้องการหยุดความอยากต่างๆเพราะความอยากนี้มันจะเป็นตัวทำให้เราต้องวุ่นวายใจไม่รู้จักจบจากสิ้น ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอ ลองพยายามสร้างสติขึ้นมาก่อนคอยควบคุมความคิดให้ได้หยุดความคิดให้ได้ เวลาคิดไม่ดีหยุดมันให้ได้เช่นเวลาโกรธใครนี่หยุดมันให้ได้ ใช้พุทโธหยุดมัน เวลาโกรธใครปั๊บนี่รีบพุทโธพุทโธอย่าไปคิดถึงคนที่ทำให้เราโกรธ ถ้าคิดยิ่งคิดยิ่งโกรธถ้าไปคิดถึงคนที่ทำให้เราโกรธเขาด่าเราตั้งแต่เมื่อเช้านี้ตอนนี้ถ้าเรายังคิดอยู่ก็ยังโกรธอยู่เนี่ย เราต้องใช้พุทโธเบรกมัน พุทโธนี่เหมือนเบรกรถยนต์ เบรกความคิด ความคิดไม่ดีต่างๆนี้เราใช้พุทโธหยุดมันได้ เป็นการหยุดชั่วคราวก่อน จะหยุดถาวรนี่ต้องใช้ปัญญา แต่ปัญญานี่มันยากมันซับซ้อนกว่า สติใช้สติมันง่ายกว่าพุทโธไปคำเดียวนั่นเอง ถ้าจะใช้ปัญญาก็ต้องค้นหาสาเหตุของความโกรธว่าเกิดจากอะไร สาเหตุของความโกรธก็คือความอยาก ได้สิ่งนั้นอยากได้สิ่งนี้พอไม่ได้ก็โกรธ อยากให้เขารักเราพอเขาไม่รักเราเราก็โกรธ ถ้าเราไม่อยากจะโกรธแล้วก็อย่าไปอยากให้เขารักเรา คนที่เขาไม่รักเราเราไม่รู้สึกเดือดร้อน คนที่เราไม่มีความอยากให้เขารักเราเขาไม่รักเราเราไม่เห็นเสียใจไม่เห็นโกรธเลยใช่ไหม แต่พอเราไปอยากให้ใครเขารักเราแล้วเขาไม่รักเรานี่เราก็จะโกรธเขาขึ้นมา อันนี้เรียกว่าปรัชญา ต้องค้นหาสาเหตุ ว่าเกิดจากอะไรแล้วก็ไปหยุดสาเหตุอันนั้น พอหยุดสาเหตุอันนั้นได้ความโกรธก็จะหายไป มีสองวิธีที่จะระงับอารมณ์ต่างๆวิธีที่ชั่วคราวเรียกว่าสติ วิธีที่ถาวรเรียกว่าปัญญา วิธีชั่วคราวก็คือใช้หยุดความคิด ใช้สติใช้พุทโธพุทโธหยุดความคิดอย่าไปคิดถึงคนที่เรากำลังโกรธ พอเราไม่คิดถึงคนที่เราโกรธเรื่องที่เราโกรธเดี๋ยวมันก็หายโกรธ อย่างตอนนี้ไม่โกรธใครแล้วใช่ไหม เพราะไม่ได้คิดถึงคนที่ทำให้เราโกรธใช่ไหม ถ้าไปคิดเดี๋ยวมันก็โกรธขึ้นมาได้ เราต้องหัดสร้างเบรกตอนนี้เราไม่รู้จักเบรกใจ เวลาใครเขาโกรธเราแทนที่เราจะ หนีถอยไปหยุดความคิดกลับไปชนกับเขาอีกยิ่งโกรธใหญ่ เขาทำให้เราไม่พอใจก็ไปด่าเขาไปว่าเขาเขาก็เลยด่ากลับมันก็ยิ่งโกรธยิ่งเสียใจขึ้นมาใหญ่
เร็วเร็วกว่าที่เราจะตามทันอะไร
ก็เราไม่เคยใช้เบรกมันก็ปล่อยมันไหลไปเรื่อยๆตอนนี้เราต้องมาหัดใช้เบรกเราจะได้ทันมันได้ ถ้าเรามีพุทโธแล้วต่อไปเราจะทันอารมณ์ พอรู้จะเกิดอารมณ์ปุ๊บรู้แล้วกำลังโผล่ขึ้นมาแล้วถอยดีกว่าเบรกดีกว่าพุทโธดีกว่า ยอมแพ้ดีกว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร ถ้าไม่ยอมแพ้เดี๋ยวก็ต้องไปตีกัน ตีกันชนะเขาก็เป็นมารใช่ไหม ถ้ายอมแพ้เราไม่ตีกับเขาเราก็เป็นพระ ฉะนั้นต้องถอยต้องใช้สติ หยุดมันพอรู้มีปัญหาแล้วอยู่ต่ออยู่สู้หน้ากันแล้วจะเป็นเรื่องก็ถอยขอตัวดีกว่าไปขอเข้าห้องน้ำหรือไปไหนก็ได้ แล้วก็พุทโธพุทโธไปถ้าไม่พุทโธเดี๋ยวมันดึงกลับไปหาเขาอีก พอดึงร่างกายออกแล้วก็ต้องดึงใจออกด้วยพุทโธด้วย
คือสิ่งแรกเลยคือต้องสร้างสติก่อนแล้วค่อยไปนั่งสมาธิ
ใช่ พอมีสมาธิแล้วก็จะใช้ปัญญาได้ใช้เหตุใช้ผลได้ ถ้ามีอารมณ์ใช้เหตุใช้ผลไม่ได้นะมันไม่ยอมฟังใช่ไหมจะเอาชนะอย่างเดียว
คำถามจากคุณแอ๋ อาจารย์ครับ ที่ว่าให้อยู่กับพุทโธตลอด อย่าลืมพุทโธก็พอ หมายถึงให้พุทโธอยู่ตรงไหนของร่างกายครับ ตรงปลายจมูก หัวใจ ท้องน้อย หรือให้เพ่งจดจ่ออยู่กับองค์พระพุทธรูป องค์พระสงฆ์ที่เราเคารพนับถือ หรือยังไงครับ
ไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยให้อยู่ที่คำว่าพุทโธ ให้เราอยู่กับคำว่าพุทโธให้เรารู้ว่าเรากำลังพุทโธพุทโธอยู่ ไม่ต้องไปอยู่ที่ลมไม่ต้องไปอยู่ที่ไหนให้อยู่กับคำบริกรรมพุทโธ อย่าให้ใจมันไปคิดถ้าเราพุทโธอยู่มันจะคิดไม่ได้ แต่บางทีถ้าเราพุทโธแบบนกแก้วมันก็ยังคิดได้อยู่ แสดงว่าเราไม่ได้อยู่กับพุทโธเราเพียงแต่ท่องมันไปแต่ใจเราไปคิดเรื่องอื่นแทนนะ อันนี้เราต้องอยู่กับพุทโธทุก คำพูดเลย ทุกคำพุทโธนี้เราต้องรู้สึกตัวตลอดเวลาว่าเรากำลังพุทโธอยู่ ใหม่ๆอาจจะมีความคิดแทรกเข้ามาแข่งกันก็อย่าไปสนใจมัน ให้เราอยู่กับพุทโธไปเรื่อยๆต่อไปความคิดต่างๆมันก็จะ ไม่เข้ามาแทรก แล้วใจก็จะว่างจะเย็นจะสบาย
คำถามข้อต่อไปนะครับจากคุณปั้นปอนะครับ กำหนด พุทโธเป็นประจำแล้วบางครั้งจิตมันสอนเรื่องธรรมะให้เราฟังเวลาต่อมาบางครั้งที่จิตมันสอนเหมือนครูบาอาจารย์เราจะเชื่อจิตได้แค่ไหนหลังจากจิตเลิกคิดสอนก็จะกำหนดพุทโธต่อกราบเรียนถามครับ
ถ้าคำสอนมันไม่ขัดกับคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ใช้ได้ แต่เราจะรู้หรือไม่รู้นี่ก็อยู่ที่ว่าเราได้ศึกษา คำสอนของพระพุทธเจ้ามากน้อยเพียงไร ดังนั้นเราก็ต้องหมั่นศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่เรื่อยๆแล้วพอเราได้ยินคำสอนที่อยู่ในใจเรา เราจะได้มีคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเปรียบเทียบ ว่า คำสอนที่ในใจเรานี้มันเป็นกิเลสหรือเป็นธรรมกันแน่ ถ้าเราไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเปรียบเทียบเราก็จะไม่รู้ เราก็อาจจะหลงผิดเป็นชอบได้ เช่นบอกดื่มสุราไม่เป็นไร ดื่ม
ค่ะนิดนึง
นิดเดียวไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้ อย่างนี้ ส่วนใหญ่มันจะเริ่มตรงนิดเดียวอ่ะไม่มีใครเริ่มทีทั้งขวดหรอก
แก้วค่ะ
ตอนนั้นก็แก้วหนึ่งก่อนเดี๋ยวก็สองแก้วสามแก้วมันก็ขยายไปเรื่อย เดี๋ยวสุดท้ายก็ เอาสั่งทีทั้งขวดเลย
เริ่มมีติดบ้าน
ฉะนั้นขอให้ระวังไว้ความผิดแม้จะเป็นเพียงเล็กน้อยท่านบอกอย่าไปทำมัน เพราะมันจะขยายตัวได้เหมือนไฟ ไฟนี้มันเริ่มต้นจากไม้ขีดก้านเล็กๆก้านเดียวเนี่ย แต่มันสามารถลามไหม้บ้านช่องหมดไปทั้งหลังได้ ถ้าเราไม่คอยควบคุมมันไว้ ฉะนั้นทางที่ดีอย่าให้มันติดเลยอย่าให้มันมีไฟเกิดขึ้นเลย การกระทำไม่ดีทั้งหลายนี่พยายามระงับมันไว้ พอคิดถึงอย่าทำนี่ก็หยุดความคิดนั้นเลย อย่าปล่อยให้มันคิดต่ออย่าไปเถียงกับมันเถียงกับมันเดี๋ยวสู้มันไม่ได้หรอก เดี๋ยวมันจะเอาธรรมะมาหลอกเรา นะ งั้นอย่าพอคิดไม่ดีนี่หยุดคิดเลย พุทโธพุทโธสวดมนต์ไปเลย เราไม่ดีอันนี้กำลังบอกว่ากำลังจะมาฆ่าเรา ความคิดไม่ดีเนี่ยจะเป็นตัวที่จะมาทำลายเรา ไม่มีอะไรทำลายใจเราได้นอกจากความคิดที่ไม่ดีใจเรานี้แม้แต่ระเบิดนิวเคลียร์ก็ทำลายไม่ได้ เพราะใจเราไม่มีรูปร่างเหมือนร่างกาย แต่ใจเราจะทุกข์เนี่ยก็ทุกข์จากความคิดที่ไม่ดี ถึงกับฆ่าตัวตายก็เพราะคิดไม่ดี ฉะนั้นต้องระวังความคิดที่ไม่ดี พอมันเริ่มคิดนี่ต้องหยุดมันเลย ใช้พุทโธพุทโธหยุดไปเลย สวดมนต์ไปเลย แล้ว มันจะได้ไม่มา พาเราไปสู่ การกระทำที่ไม่ดีต่างๆเพราะมันต้องเริ่มจากการคิดก่อน พอคิดไม่ดีแล้วก็นำไปสู่การพูดการกระทำต่อไป คิดอยากจะดื่มสุราเดี๋ยวก็ไปที่ร้านก็บอกมีสุราขายไหม ต้องพูดละ พอมีก็เอามาขวดหนึ่งสิ
พระอาจารย์ถ้าสมมติว่าเราพุทโธไม่ได้เนี่ยสวดอิติปิโสอย่างเงี้ย
ได้อะไรยังบอกให้สวดมนต์แทนได้ไง แต่เราไม่อยู่กับพุทโธ
หรือว่าสวดแล้วหลับไปเลยแล้วตื่นขึ้นมาสวดต่อได้ไหม
ได้
เจ้าค่ะ
แต่ทางที่ดีถ้าอยากจะสวดให้เป็นสมาธิก็อย่านอนสวดให้นั่งสวดไป
เจ้าค่ะ
ถ้านอนสวดนี่เดี๋ยวมันหลับเพราะมันสบาย
เจ้าค่ะ
แล้วหลับมันก็ดีแต่มันสู้สมาธิไม่ได้ สมาธิดีกว่ามีความสุขมากกว่ามีความสงบมากกว่า พยายามสวดได้แล้วสวดที่ไหนก็ได้ไม่ต้องรอมานั่งที่หน้าห้องพระ
คือว่าทำงานไปด้วย
ทำงานก็สวดไปกัน ทำส้มตำก็สวดไปก็ได้
เจ้าค่ะ
อย่าไปปรุงแต่งอย่าไปบ่นว่าวันนี้อย่างงู้นอย่างนี้คนนู้นคนนี้
เจ้าค่ะ
สวดไปใครจะพูดอะไรใครจะว่าอะไรก็สวดไปแล้วจะได้ลืม จะได้ไม่เอามาคิดหนักอกหนักใจ สวดได้ทั้งวันเลยถ้าสวดได้ใจเราจะเบิกบานสดชื่นเพราะจะไม่มีความคิดที่ไม่ดีอยู่ในใจเรา แล้วต่อไปเวลาเผลอไปคิดไม่ดีเราก็ใช้การสวดนี่ขับไล่มันไปได้ หัดสวดให้มันเป็นนิสัยแล้วมันจะเป็นอาวุธคู่มือ เป็นยาคู่มือ ยาที่จะรักษาโรคใจได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว เรียกว่าเป็นธรรมโอสถ พอคิดไม่ดีพอวุ่นวายใจไม่สบายใจสวดไปเลย
คือว่าเวลาสมาธิเนี่ย พุทโธไม่ได้ละอิติปิโสเนี่ยเราก็เหมือนกับหลับ
ได้ ได้
เหมือนจะหลับเอนตัวไปมานี่ได้ใช่ไหมคะ
ได้แต่อย่าให้เอน
เจ้าค่ะ เอนแล้วหลับเลย
เอนแล้วหลับ แต่มันก็ช่วยไม่ได้ชีวิตของเราทำงานมาเหนื่อย
เจ้าค่ะ
ถึงเวลาจะนอนมันก็ หลับ ถึงต้องหาวิธีวันหยุดวันอะไรที่ไม่ต้องทำงานนั่นแหละมาฝึก จะได้ประโยชน์มากกว่า
เจ้าค่ะ
เพราะร่างกายจะไม่เหนื่อยจะไม่ง่วงนอน แล้วถ้าถือศีลแปดได้ยิ่งดีใหญ่เพราะจะทำให้กินน้อย กินน้อยก็ง่วงน้อย ที่ง่วงมากง่วงมากเพราะกินมากสติไม่ใช่พุทธานุสติ สติไม่ใช่พุทโธ แต่ต้องใช้พุทโธสร้างสติขึ้นมา พอมีสติแล้วต่อไปก็ไม่ต้องใช้พุทโธ ถ้ามีสติแล้วสามารถหยุดความคิดปรุงแต่งได้ สามารถ หยุดให้ใจตั้งอยู่ในความสงบได้ สามารถสั่งให้ใจไม่ไหลไปกับกระแสของอารมณ์ต่างๆได้ เรียกว่ามีสติ ถ้าใจยังไหลไปกับความคิดความปรุงแต่งต่างๆยังไหลไปกับอารมณ์ไหลไปกับความอยากต่างๆต้องหาอุบายสร้างสติขึ้นมา หาอุบายดึงใจไม่ให้ไหลไปกับ กระแสของอารมณ์ต่างๆก็ต้องใช้ กรรมฐาน40นี้อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าใช้พุทธานุสติ ก็ระลึกถึงพุทโธพุทโธไปภายในใจตลอดเวลา อย่าปล่อยให้ใจไหลไปกับความคิดต่างๆ
เขาบอกว่า เขาบริกรรมไปแบบไม่รู้สึกตัว เพราะคิดบริกรรม แล้วคล้ายยังกับไม่หายใจ แต่มีชีวิต เพราะสัมผัสถึงการเต้นของหัวใจ การบริกรรมจากที่สัมพันธ์กับการหายใจ ต้องเปลี่ยนเป็นจากความรู้สึกหรือเปล่าคะ
ไม่รู้คำถามยังไงก็ไม่รู้ คือจะใช้คำบริกรรมก็อยู่คำบริกรรมไปอย่างเดียวจะดูลมหายใจก็ดูลมหายใจไปอย่างเดียว ถ้าใช้คำบริกรรมควบคู่กับลมหายใจก็ใช้มันไปอย่างนั้นคือเราเริ่มใช้อะไรแล้วก็พยายามใช้อย่างนั้นไปอย่างเดียว ไม่ต้องไปกังวลกับอย่างอื่น ดูลมก็ดูไปอย่างเดียวมันจะหายไปก็รู้ว่ามันหายไปให้มีสติประคับประคองใจให้รู้เฉยๆไป ถ้ามีลมให้รู้ก็รู้ลมไปถ้าไม่มีลมให้รู้ก็รู้อยู่กับความว่างไป ข้อสำคัญอย่าปล่อยให้ใจมันไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เท่านั้นเอง นี่คือการนั่งสมาธิให้มีอะไรเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เหมือนเรือที่จะไม่ให้มันไหลไปตามกระแสน้ำก็ต้องมีสมอทอด พอทอดสมอแล้วมันก็จะไม่ไหลไปตามกระแสน้ำใจถ้ามีลมหายใจมีคำบริกรรมพุทโธมันก็จะไม่ไหลไปตามกระแสของความคิดปรุงแต่งต่างๆนี่คือหลักของการนั่งสมาธิให้มีอะไรเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจไม่ให้ใจไหลไปตามความคิดปรุงแต่งต่างๆถ้ามีเครื่องยึดเหนี่ยวแล้วความคิดปรุงแต่งก็จะหายไป แล้วความว่างก็จะเข้ามาความสงบก็จะเข้ามาตามลำดับต่อไป
คำถามจากคุณเบิร์ตสัญญา ผมสงสัยว่าการเจริญสติ คือให้มีสติรู้ในสิ่งที่ทำทุกขณะ หรือต้องตามรู้ลมหายใจตลอดเวลา หรือพุทโธกำกับลมหายใจตลอดเวลา หรือใช้พุทโธอย่างเดียว ทำอย่างไรครับ
ก็เป็นวิธีต่างๆที่เป็นการสร้างสติขึ้นมาตัวสติไม่ใช่ตัวดูลมหรือตัวที่พุทโธอยู่ แต่การที่ใช้พุทโธใช้การดูลมใช้ดูการเคลื่อนไหวของร่างกายนี้เป็นอุบายเป็นเครื่องมือที่จะดึงจะให้ใจเกิดสติคือให้ใจตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันไม่ให้ลอยไปกับความคิดต่างๆเท่านั้นเอง นั้นจะใช้วิธีไหนก็ได้จะใช้การดูลมหายใจเข้าออกก็ได้ใช้คำบริกรรมพุทโธก็ได้ใช้ดูการเคลื่อนไหวของร่างกายก็ได้ สุดแท้แต่ โอกาสบางทีบางโอกาสดูลมอาจจะชัดกว่าดูร่างกายเช่นถ้าเรานั่งเฉยๆอย่างนี้เรา ร่างกายไม่มีการเคลื่อนไหวเราก็ต้องดูลมหายใจแทน แต่ถ้าเราไม่มีสติที่จะควบคุมใจให้ดูลมใจยังไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ก็อาจจะต้องใช้คำบริกรรมพุทโธมาแทนก็ได้ ใช้พุทโธพุทโธมันก็จะดึงความคิดให้กลับมาไม่ให้ไหลไปตามความคิดได้ ดังนั้นเวลาเจริญสติในบางเวลาอาจจะต้องดูพิจารณาความเหมาะสม เหมือนกับเวลาที่เราขับรถที่มีเกียร์ที่เราต้องเปลี่ยน เกียร์ไม่ใช่เกียร์ออโต้เนี่ยคนขับรถที่ไม่มีเกียร์ออโต้นี่จะต้องคอยเปลี่ยนเกียร์ตามสภาพของท้องถนนตามความเร็วของรถยนต์ ถ้ารถจอดนิ่งอยู่ก็ต้องใช้เกียร์ต่ำถึงจะวิ่งได้ แต่พอรถเริ่มวิ่งแล้วก็ต้องเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์สูงขึ้นไปตามลำดับถึงจะวิ่งได้เร็วขึ้น ฉันใดการภาวนาการเจริญสติก็แบบเดียวกัน สติบางชนิดอาจจะเหมาะกับสภาวะแบบนั้น สติอีกชนิดหนึ่งอาจจะเหมาะกับอีกแบบหนึ่งก็ได้หรือบางชนิดก็จะเป็นแบบเกียร์ออโต้คือใช้ได้ทุกสภาพเช่นคำบริกรรมพุทโธนี้รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนเกียร์ออโต้ ใช้ได้ทุก ขณะทุกเวลา จะเดินยืนนั่งนอนจะนั่งหลับตาก็พุทโธได้ตลอดเวลา ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับ จริตของผู้ปฏิบัติด้วยว่าจะถนัดกับชนิดไหนบางคนก็ซื้อรถเกียร์ออโต้บางคนก็ซื้อรถเกียร์ ที่ต้องใช้คลัตช์ใช้เปลี่ยน ก็แล้วแต่ความถนัดแต่ขอให้รู้ว่าเป้าหมายของการใช้ อุบายต่างๆเหล่านี้ก็เพื่อมีเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจไม่ให้จิตใจไหลไปตามกระแสของความคิดปรุงแต่งต่างๆให้ใจว่างจากความคิด